สวัสดีครับผม มื้อนี้เฮ็ดหยังครับน้า
ซั่วเป็ด
ซั่วเป็ด
ต้มต้มจิ้น ต้มจิ้นสูตรเหนือ
<laughs> ต้องกินสูตรเหนือว่าซั่นมันเป็นจั่งใดเนาะต้องกินสูตรเหนือนี่
จิ้นเป็ด
กินเป็ดนี่ นี่ครับว่าว่าเขา
ของแท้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 
<laughs>
ของแท้มาเอง
ของแท้มาเองครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังเนี่ยนะ อันนี้พริกอันนี้พริกนะครับ
นะ
ใส่บักแก่นน่ะ
กันดี
นี่บักแก่นนะแม่นบ่
นะ
นี่ครับผม นี่ครับ
กันใส่หลายตัดลิ้นตับตับแล้วครับ
ดูดูนี่ นี่ครับ ทางอีสาน บ่เคยกินครับ <laughs> นี่เพิ่นเรียกสูตรเหนือ ใส่บักแคนบ่บักแก่นบักแก่น
กันกันกัน
เออเนี่ยผมก็บ่ แต่หอมครับหอม หอมมันต้องคั่วก่อนกลิ่นหอมจึงขึ้นครับนี่หั่นครับ นี่ เบิ่งเป็ดเฮาครับ อือ เป็ดจักตัวครับนี่
สองตัว
เป็ดสองตัว อืมนี่ โลครับ
ไปส่งไปดับ
เปื่อยแล้วบ่ครับเป็ดเปื่อยแล้วบ่
เก็บตัวเดียวนี่
ตัวเดียวก่อน
เป็ดตัวเดียวบ่ครับโอ้
เออ สี่โลเนาะ
สี่โลเว้ยตัวเดียวก็ได้
เสื้อไปอย่างนี้วะ เดี๋ยวมาต้อง
นี่ขาดไม่ได้ครับผักแพรว ผักแพรวต้องแพรวนี่
แล้วว่าจะเป็นแม่แค่สองตัวท่าน
หอม
ตั้งอยู่โทษเอินเดียวว่าสันนี่
ครับ
จับตัวผูมาโอ้จังจังจังเลย เนี่ย
<laughs> ออกมา
ไอ้ยังไงนี่
นี่เราซอยนะ ซอยนี่ไปขอแผ่น
เออ
อ่าซอยกันครับได้ได้ได้
แผ่นกันครับ
อืม
เอาอันนี้ท้องบ่ขวบป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขวานก่อนมันมันสุกแล้ว
ได้กินหอมปะครับได้กินหอมปะ อืมหอมหมกแกนครับผม อืม
เอามากัน
<laughs> กินมันจะเป็นยังไงครับน่ะ อืม
บอกว่าถูกบอกว่าถูก
บอกว่าถูกว่ะต้องลองเองเนาะ
มาลองดู
เออต้องลองเองครับ
จะสดาเลยขนาดกิน
Lazada ครับมีสั่งครับผม บ่ได้โฆษณาเด้อ <laughs> เพิ่นมีขายซื่อ <laughs> อืมเพิ่นมีขายบอกว่ามันมีขายอืม
มีขายมีขายแล้วก็ได้มีขาย ของแก่ไม่เอา ไม่อยากจะคิดอะไรคิดเอาสนิทละคิดถึงเขาแหละคนเผากินบ่ได้
คิดอะไร
พริกโผงพริกผง
นี่ครับ
ไม่รู้
เจ้าของเป็ด
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> รุ่นบอลไทยมื้อนี้
รุ่นบอลไทยไปบอลโลกป่ะ
รุ่นบอลไทยให้ชนะเวียดนาม <laughs>
กินหอมพับบ่
อืม
จะกินบ่จะกินบ่
หอมมาครับหอมมาครับผมโอ้ยโคตรหอมเลยเหมือนเห็นบ่ ไง <laughs> กรุบเลยควัน <laughs> อุ่นต้องมาตำครับตำ
ฝากตามเด้อมันขึ้น
นี่
แต่จะพร้อมกันบ่
มาตำอีก
แล้วมันยินจะมาก่อนตามให้ผมว่ามันที่บอกว่า
นะครับ
เป็นไง
มีสูตรนะครับมีสูตร
ไปตามสูตร
ครับ
ไปตามสูตรไม่ได้
<laughs> นี่น่าเชิดนะครับ พ่อครัวสองพ่อครัวนะครับ
พาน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 
<laughs> น้าเชิดน้าส่ง <laughs> พัดลมมิดตรงอยู่
เวลาจะลองน้ำแข็งกันดิ
ตามยังครับหน้า
ตำมาแข่งครับญาติเพิ่นตำ
ตามมาแข่ง
เป็นญาติมันฝีมือเพิ่น
<laughs> เออแข่งครับ นี่ ทางอีสานบ่ค่อยมีเด้อครับนี่ ว่าสูตรเหนือครับทางภาคเหนือ <laughs>
วันนี้เราจะกินอาหารเหนือ
ทางอาหารเหนือคนเหนือจะรู้ดี
เดี๋ยว เดี๋ยว ขับรถไปหาหอมเปียไปหูจักของหอมปลูกหอมเปียต้นอะไรจะบอก
เอ้ยเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
ไปหอมเปีย
น่าจะเหลือนะยังบ่ตัดทิ่ม
แล้วก็ย่างขาดไปพักเย้าอยู่บ้านย้ายรถย้ายบอกอยู่ตรงปลูกมัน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 มืดมาเงี้ย
อืม ครับ
นั่นเดี๋ยวไปนะ
นี่ผัก
ไปเดี๋ยววิ่งซ้ำไปวิ่งซ้ำไป
ใส่ผักแพรวผักหอม
เอาไว้ไว้ทุกคน
ใส่หอมเปรย์พร้อม
เดี๋ยว
สีพัดลมเป่ามันเย็นเลยเสียง่าย
อ่ะอ่ะบัดนี้ มาฉีกเป็ดครับให้เป็นชิ้นเล็กๆ <laughs> เนื้อเป็ดเปื่อยแล้ว นี่คือเป็ดนะครับ
บริมอ เอามือสีได้ป่ะครับเรียกว่าเอาสอดขวดเอา
แม่น แล้วแต่เขาเดี๋ยวทนความร้อนได้บ่
เอามือสีสีตอนสีมันเป็นน้อยๆนะพด
ทนทนทนความร้อนก็ใส่มือสีแล้วโอเคแล้ว
หอมหอม
สีเป็น
อ่ะนี่ครับน้องฟด มาซอย นี่ครับ
ห่อนไป
โอ้
อ้าวห่อนตัวนั้นออกมาใหม่ๆเนาะ
ลวกมือแล้ว <laughs> นี่ครับ เอาเป็นชิ้นเล็กๆเออ
เอาเลือดตรงนี้
ชิ้นน้อยๆเล็กๆน้อยๆนี่ห่อนจักหน่อยครับบ่ห่อน
มันห่อนจังหน่อยห่อนได้เปรียวแล้ว
ต้มชีวงหอนหมดเลยนะ เอา
นี่
เอานี้
มาฉีกเลย นี่ครับ
อีก
ฉีก
มัน
เอาหน่อยก็นี่มาครับหรือเอาทำนี่
น้อยเออ
อ่าทำได้ก็ได้ใส่ไปเลยเพราะเขา
ดีครับว่าหน่อยอดกันเลย
เออ ทำอืม นี่ครับฉีกไปละนี่
ม้วน หนังมันถ้าตั้งกัน ซอยเอา โอ้เปื่อยแล้วนี่นะ
เป็นไงครับลวกมือวะ <laughs>
หนังนี่หนังก่อน โอ้ย
เนี่ยบานเนี่ย
ครับ
นี่นี่เดี๋ยว
หลังจากถ่ายเสร็จแล้วครับ
น้อยนี่ซ้ำอยู่อันข้างอันอันดำๆรถเออ
เป็นอย่างนี้ครับเออเห็นไหม หลังจากทำแล้วเป็นอย่างนี้
ไอ้เล็กไปเล็กไปลูกเล็กไป
เอามา บ่บ่บ่เอาอันเทหอมใส่แล้วก็เฮาเอาหม้อตัวนี้ใส่
อ๋อที่หอมใส่โอเควันนี้
การนี้ต้องใส่มือทำครับบ่สามารถถ่ายทำให้เบิ่งได้
เตรียม
<laughs>
ผักเยอะวันนี้ผักเยอะ
นี่ครับ นี่เอาให้เบิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แบบนี้แหละครับ
แต่พอผักก็อลังการแล้วนะ
นี่นี่เห็นไหม แซ่บบ่บัดเนี่ยอืม
หัวริก
<laughs> นัวลึกเลย <laughs> นี่ ของแท้ครับของแท้นะเฮ็ดเป็นชิ้นๆจังซี่นะครับนี่ อืม
เป็นตะเบิดบ่
นะครับ โอ้ยเล็บมือนาง <laughs> เล็บมือคน <laughs>
โอ้ยเนี่ยไม่ขอไป
นี่ครับ น้ำซุป น้ำซั่ว
เดี๋ยวเอาขวดเบียร์ไป
ซั่วน้ำข้นเลยแหละ <laughs> หลังจากนั้นมาเฮ็ดหยังครับน้า
เ
เอามาหยังนี่ครับมาขัวบ่
ขวให้มันหอม
อ๋ออันอันนี้บ่ได้ขัวเด้เนาะแม่นบ่ขัวบ่เนี่ย
ขัวอยู่เดี๋ยวนี้เอาไปขัวนี่มันมันมอยง่ายพวก
อ๋อ พอพอเขาเขาตุ๋นแล้วเขามาขัวอีกนะครับ
มันมอยง่ายพวกมันขัวว่าท่าน
อ๋อนี่อ่าใส่บักแคนนะครับ
อะไรเสร็จแล้วอะไรเสร็จอะไรน้ำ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 เอาคนคนเขากัน
อืมว่าเอา
คนเขากันแต่พอดีน้ำมาดี
ขัวขัวบักแคนอีกขัวน้ำแคนใส่น้ำมันบ่ครับเมื่อกี้นี่ แล้วก็มาขัวขัวเนื้อเป็ดครับให้เข้ากับบักแคนครับอันนี้
พดอันหาเบื้องตัวจะเป็นเหล็กหน้าดูตัวยังแข็งกันนะ
อืม
อันที่มันเป็นทับเนี้ยครับ
เออตัวทับพี่นะอยู่ข้างข้างขวามือ
นี่ โอ้
เออขาบน
<coughs> โอ้
ขัวเราบ่เขาเราบ่
หอมคัก
อืม
โอ้คุณขึ้นดังเลย
ต้องขัวบ่ครับ
ขัว
เอาดีครับนี่
ขัวเอาจัดไปขัวไปขัวไปขัว
มา โอ้เป็นยังไงครับเป็นยังไงนะ
ตาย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 
อืม
<laughs>
สุกแล้วตอนนี้แซ่บแล้ว
ครับผม ทีมงานโนศิลาวัสดุก่อสร้างนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
สวนปาล์มห้องแสงครับผมกับ
กดไปครับกดไปกัน
สวนทุเรียนเบลศรัทธาครับผม มื้อนี้ประสานงานกันครับผม
สวนป่าบ่มีรีสอร์ท
ชิมซุปแล้วเดือดได้ไหมเดือดไหน
<laughs> เอาเอาบอกไหมแน่ว่าเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
นี่ยังเกาะตัว
เฮ็ดหยังครับเมนูเฮ็ดหยังครับ
สัวไก่สัวไก่
สัวไก่ครับสัวไก่
สัวไก่เนื้อเนื้อ
สัวไก่ สัวเป็ด <laughs> โอ้ย พันแล้วพันแล้วลืมแล้ว <laughs> ลืมสูตรแล้วบอกว่า ลืมหอดว่าจะเฮ็ดหยัง
คนไปเรื่อย
<coughs> โอ้ โอ้กินติดดังเลยครับ เออหายก็บอกพริกครับผม
โอ้แสดงว่าบุบเป็นปอบนี่นี่
<coughs> เป็นหยังครับ
เดี๋ยวพริกจำ
เจอพริกจามโมเมนต์ปอบป่ะท่าน โอ้หอมเลยครับหอมกับกล่องเลย เยี่ยม
เป็นไงท่านผู้ชมหอมอยู่บ่
เอาไปเสร็จ
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมครับผม
เสร็จน้ำซุปลงเสร็จน้ำซุปเทลงเลย
หอมครับหอม
ละละกัดเก็บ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 ได้บ้างเก็บเลย
เป็นไงน้อง
ตัวที่
ไปชุดนี้เขาชุดนี้เขาแล้วแล้วบ่เนี่ย
เอา อันนะครับ
โอ้ยหาขนมซุปเข้าไปโอ้กินเลยอย่างนั้นเลย
อันชิมครับผม
อ๋อ
อุ
อื้อ
ยเสียงเป็นยังไง
เฮ้ยยังก็เออ
สงจืดจังหน่อยนะครับ
ต้องเดี๋ยวจังหน่อยมาท่าน
ให้มันเย็นแล้วมันเย็นอีกเข้มนะลูก
โอ้ยไปหลุ่น
ถ้ามันเย็นมันจะเข้มให้มันจืดไปก้อนนั่นละ
มันเป็นบักเค็ม
เจิดเอาเอายังใส่อีกใส่ยังอีก
ถ้ามันเย็นมากมันแก้มาได้ความหมายน่ะให้มัน
ใส่ยังอีก
มื้อนี้
จืด
บ่ฮู้
มันเป็นแซ่บ
ก้อน
เอ๊ะ
นะครับ
แน่นอน
ยังบ่หัวครับ
ส่งจืดมาสั่น
บ่แม่นให้มันเย็นมากมัน
โอ้ยสดเป็นเสียบให้ เอาบอกคว้าเอาบอกคว้าร้องกัน
มันถาม
บ่แม่นให้มันเย็นให้มันจืดไปก่อนถ้าเค็มมากมันกินยากแก้ยาก
เอออ่ะ เออลูกลูกชายกับพ่อจะเป็นยังไง
เบิ้งเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งด้วยผู้ ผู้ซอยผู้ซอยยกส่วน แต่ว่ากุก
ครับ
ยกแก้ว
รวมเลยใจเย็น
ผมซุปผมซุป
ตาทำแก่นมันไว้พอดี
ผู้ชายยกสั้นกุกยกแก้ว
น้ำมันน้ำซุปซื่อๆนี่นัวเลยเด้อ
เป็นยังไงครับ
หมออยู่หันกับแซ่บแล้ว ยังบ่ลึกปานใด
อย่ามันเค็มอย่าให้ อย่าให้มันเค็มให้มันจืดไว้โอเคแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
มันมันสิเขียนลงอยู่น้ำมันบ่อยู่
เครื่องเนี่ย
มันบ่เข้มข้น
บ่เข้มข้น
ผมเบิ่งได้สีหน้าแล้วนี่
ผงชูรสนะบ่เข้มข้นรสดี
บ่มัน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 บ่เผ็ดจิตจัด
เอาใส่หยังอีกผงนัว
มันบ่เผ็ดจิตจัด
บ่เผ็ดจี๊ดจ๊าดบ่นอนเอามาเผ็ดๆบ่ยายกินได้น้ำบ่
เออ ใส่แล้วบอกของแท้
อันนั้นแต่ว่าแก้มกินบางเลย
ลองมึงดู
มีของแท้ป่ะครับนี่มีของแท้ป่ะ
ยายกินได้น้ำบ่
เฮ้ยมี
บ่แม่นได้เฮ็ดเรื่องคนหลายเลย
มีของแท้ป่ะนอกจากบักแก่นนี่
ว้ายบ่ดูคนซิมนะ
มันซิมหลายคนนะ
หลายปากหลายรสชาติ
บ่แม่นแล้วยายกินน้ำบ่ได้เด้
นะครับครัวสวนปาล์มนะครับนี่ครัวสวนปาล์ม
โอ้ยหามเลยเอานี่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 
เดี๋ยวเราจะย้ายไปครัว
แนวแซ่บมันอยู่น้ำคกน้ำล้างคกนี่หามเอ้ย
กัญชงนะครับ
โอ้ยลืมล้าง
ต้มอีก
จะย้ายไปครัวกัญชง
ครก
ต้มอีกจังหน่อยพอดีตอนนี้ตอนนี้นัวบ่ทันได้
เนี่ยน้ำล้างคกเลยโฟด
อืมอืมน้ำล้างโคกเนาะ
เอาสุดยอดเข้มไหมเนี่ย
ใส่ลงไปดิแซ่บเลยเนี่ย
นี่
อืม
นะครับ
เอาเอ้ยน้ำล้างคกมันลง
โนนศิลาวัสดุก่อสร้างครับมาเองครับผม เสียทรงครับเสียทรง
โคนงา เนี่ยเอาอีกล้างยังบ่ฮอดตัวถึง
โอ้ยน้ำนี่ ป่านต้มไก่เนาะ
เสียบเนาะกินส่วนยังเสียบนะพอเราอิ่มเบิดมือเบิดเนี่ยมือเลย
เฮ็ดซั่วเฮ็ดซั่วหรือเฮ็ดต้มครับ
เทไปเทบ้านเลยสิเบิดด้วยน้ำหมอ
ซั่ว
ตัวตัว
ซั่วน้ำข้นครับ
เอาเรียบร้อยแล้วโอเคแล้วปะเนี่ย
เออ
เฮ็ดมาคักเลย
เอาจิว่าแก้มเปียกเลยก็เปิดอะไรเปียกลงหมอแล้ว
อืม ครับทีมงานครับ
อุตส่าห์เปิดเบียร์มาแก้มเปียกเปียกไปละ
ทีมงานสวนกัญชงนะครับเนี่ย
เส้นโอเคไหมมันบอกว่าใส่รสดี
เอออันอันตี้กับน้อง
มันบอกใส่รสดีครับรสดีใส่
ฟดนะครับ
รสดีไหมใส่บะนัว
เป็นยังไงน้อง
แซ่บอยู่ครับ
ว่าอืม
อืม
โอ้
เราพี่เราหาน้ำเสียงยกยก
อย่างน้อ มาบ่ทันครับกล่องกล่องซองบ่ทันเมื่อกี้นี่โอ้ได้ยินแต่โอ้มือลั่น
ไปหาน้ำเสียงแล้วดิ จากว่าสิทาน้ำเสียงไม่ได้ดื่มนะ
แต่ว่าหา
อะไรดิ
ครับ
บัดนี้อันเอาใส่หอมลงไปบัดนี้กินมันได้ขึ้นเด้
กินกินได้ละอันที่พิจารณาได้ละเสียหอมได้ละ
ครับ
แล้วบันนี้ก็สิเป็น
อันนี้มันแค่พริกเปรี้ยวๆซื้อได้ไง
อันนี้ซิมไปเพียวได้นี่เพิ่นใส่หอมเข้าไปเข้าอีกปั๊บกินมันได้ขึ้นเลย
กิน กินปลาแข้งอะครับปลาแข้ง
บักกินบักแคนกินนั่น
เครื่องเทศเครื่องอะไรเครื่องเคียง
นี่มันจะขึ้นกินเครื่องเทศมันจะขึ้นเลย
อืม
แล้วเนี่ยนี่
เอามา
เจ้าเจ้าครับผม
เอามาใส่รถ
ใส่ยังครับ
ใส่ได้บ่
แล้วพักคนแล้ว
ว้าวผักบ่โอ้เหลือผักครับโอ้ย
คือว่าคือมันใส่กันนะ
โอ้ ปิดปุ๊บใส่ปุ๊บตอนทุกเรื่องมันแม่นบ่
สุดแล้ว
ปิดแล้วใส่รถน่ะ
เอาปิด
ปิดปิดแล้วก็ใส่ผักนะครับ นี่เออ
โอเค
โอ้
ไปใส่ไปอันตี้
อัน ผมนั่นแหละอันโยซื้อว่าปิดงานอ่ะ
เอออันมาปิดงานครับ
นะ
อันโมเฮ็ดเป็นเด้อ
อันปิดงานครับ
โอเคแล้วเอานี่ที่นี่บ่ต้องห่วงเลยบัดนี้ความแซ่บนะ
น้องชายครับเมียปิดงาน
เอา
เออ
เรียบร้อยแล้ว กินเลยกินเลยบัดนี้
เป็นตะโกกให้ สดสดสด
อาวุธไฟอาวุธ
เอาชิมชิมชิมน้อง
อาวุธไฟอาวุธมันเด้อเปิดมีได้อาวุธ
โอ้ยมีทุกคนบัดเนี่ย เอาเอา
กินเลยกินเลยจัดเลย
เอา
เอาของน้ำบ่ตุ้มซิมเอาของบ่
มาใกล้ๆกันไม่ใกล้ๆกันเออ เยี่ยมใส่ปั่นเกาหลีแล้วนะบ่ต้องบ่ต้องเป่านะ
เหนื่อย มีหมักแข้งกรอบๆครับต่อไปนี่กัน
แล้วบัดนี้นะ
ครับ
อืม
ยำเล่นบ่บัดนี้
หมักแข้งกรอบๆดีเลย
กว่าสวนปาล์มครับ
เอาไปที่
เอาเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราไปเฮา
ไป
ขอจะขี่รถมา
ใหญ่สถานที่ครับผม
อย่าเฮ็ดเผ็ดหลายยายกินบ่ได้คันเฮากินล้วนๆเพียวๆนี่โอ้ต้องสุดยอดเผ็ดเด้
นี่ครับ
เออพริกป่น
ที่เขานี่เอาไปน้ำมาครับ เอาไปปะไป
สวนน้ำครับสวนน้ำนี่อ่ะครับผม
เออเออเออเอา
ว้าว เป็นแซ่บปะครับพี่น้อง
เอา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 ซุปมาใหม่ครับเนี่ย ซุปตกครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ลองทำกินนะครับผมอยากฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับ
น้ำซุปเอาไปครับไอ้ซอส
เบลล์ ศรัทธาครับผม
น้ำซุปไปเรื่อยต้มยำมาได้เลยเอออันที่